การครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีหมู่บ้านเล็กๆชื่อว่าหมู่บ้านหินผาตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาหมู่บ้านแห่งนี้ มีแม่น้ำใสไหลผ่านกลางหมู่บ้านชื่อว่าแม่น้ำสักชาวบ้านเชื่อว่าแม่น้ำนี้มีพลังวิเศษสามารถรักษาโรคและทำให้พืชผลเจริญงอมแต่ก็มีตำนานเล่าขานว่าถ้าใครทำให้แม่น้ำนี้โกรธมันจะกลายเป็นแม่น้ำต้องสาป และนำพาโชคร้ายมาสู่ทุกคน เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในวันหนึ่งที่มีชายหนุ่มชื่อภูผาเป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านหินผาภูผาเป็นคนที่ช่างสังเกต และไม่เชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติเขามักจะคิดว่าตำนานแม่น้ำต้องสาปเป็นเพียงเรื่องที่คนแก่เล่าให้ฟังเพื่อขู่ให้เด็กๆกลัวไม่ให้ออกไปเล่นน้ำในยามค่ำคืน วันหนึ่งภูผาได้ยินข่าวลือว่ามีปลาสีทองขนาดใหญ่โผล่มาในแม่น้ำสัก และใครที่จับได้จะได้รับโชคลาภมหาศาลภูผารู้สึกท้าทายและคิดว่านี่เป็นโอกาสที่จะพิสูจน์ว่าตำนานนั้นไม่จริงเขาจึงตัดสินใจออกไปจับปลาสีทองในคืนพระจันทร์เต็มดวงเมื่อภูผามาถึงแม่น้ำเขาก็พบกับปลาสีทองจริงๆมันใหญ่ และงดงาม ตามที่เล่ากันเขาใช้เวลาหลายชั่วโมงพยายามจับปลาแต่ปลาก็แค่ลอยวนรอบๆไม่ยอมให้เขาจับได้ง่ายๆสุดท้ายภูผาก็หมดความอดทนและตะโกนออกมาด้วยความโมโห เจ้าปลาบ้าถ้าไม่ให้จับก็จงหายไปซะทันใดนั้นเองแม่น้ำที่เคยใสสะอาดกลับกลายเป็นสีดำสนิทน้ำเริ่มไหลแรงและมีกระแสเชี่ยวชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างพากันตกใจและพากันวิ่งหนีแม่น้ำสักได้กลายเป็นแม่น้ำต้องสาปอย่างที่ตำนานเล่าไว้ หลังจากเหตุการณ์นั้นทุกอย่างในหมู่บ้านเริ่มผิดปกติพืชผลเหี่ยวเฉาผู้คนป่วยไข้และมีเสียงลึกลับดังมาจากแม่น้ำ ในยามค่ำคืนชาวบ้านต่างพากันกล่าวโทษภูผาที่เป็นต้นเหตุให้แม่น้ำโกรธและพากันขอให้เขาหาทางแก้คำสาปนี้ภูผารู้สึกผิดและตัดสินใจจะทำทุกวิถีทางเพื่อแก้คำสาปเขาจึงออกเดินทางไปหาหญิงชราที่อาศัยอยู่ในกระท่อมกลางป่าซึ่งเชื่อกันว่าเป็นผู้รู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับแม่น้ำสัก เมื่อภูผามาถึงหญิงชราเพียงหัวเราะเบาๆเมื่อได้ยินเรื่องราวที่ภูผาเล่า แม่น้ำนี้ไม่ได้ถูกสาปเพราะคำพูดของเจ้าแต่มันโกรธเพราะเจ้าลืมกฎที่สำคัญที่สุดของแม่น้ำนี้ ภูผางุนงงและถามว่ากฎอะไรเหรอ หญิงชรายิ้มและตอบแม่น้ำสักนี้มีชีวิตและมีอารมณ์เช่นเดียวกับพวกเรามันรักเสียงหัวเราะ และความสุขแต่เมื่อเจ้าโมโหและพูดจาไม่ดีแม่น้ำจึงโกรธตอบกลับมาเจ้าต้องทำให้แม่น้ำหัวเราะอีกครั้งเพื่อแก้คำสาปนี้ภูผารู้สึกงงมากเขาไม่เคยได้ยินวิธีแก้คำสาปด้วยการทำให้แม่น้ำหัวเราะมาก่อนแต่เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่น เขาจึงตัดสินใจกลับไปที่แม่น้ำ และลองทำตามคำแนะนำเมื่อภูผามาถึงแม่น้ำที่ตอนนี้ยังคงเป็นสีดำเขาเริ่มเล่าเรื่องตลกที่เขารู้จักแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเฉยและไม่ค่อยขำก็ตามแต่แม่น้ำยังคงเงียบและไหลเชี่ยวเขาจึงเริ่มเล่าเรื่องตลกที่เคยทำให้ตัวเองหัวเราะเมื่อยังเด็ก เวลาผ่านไปไม่นานน้ำในแม่น้ำเริ่มชะลอตัวลงเล็กน้อย และเริ่มมีเสียงน้ำกระเพื่อมคล้ายกับเสียงหัวเราะ ภูผาเห็นเช่นนั้นจึงเล่าเรื่องตลกที่เขาคิดขึ้นมาได้ทันที ทำไมปลาถึงไม่เคยข้ามถนน เพราะกลัวโดนหอยแครงตี ทันใดนั้นแม่น้ำก็เริ่มใสขึ้นและกลับมาเป็นสีปกติเสียงหัวเราะดังขึ้นจากน้ำจนภูผาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะไปด้วย ในที่สุดคำสาปก็ถูกลบล้างพืชผลกลับมาเจริญงอม และชาวบ้านก็หายจากอาการป่วย ชาวบ้านต่างดีใจ และยกย่องภูผาที่สามารถแก้คำสาปได้แม้เขาจะรู้ว่าความจริงแล้วมันไม่ได้ยากเย็นอย่างที่คิดเลยทั้งหมด ที่ต้องทำคือการนำความสุขและเสียงหัวเราะกลับมาสู่หมู่บ้าน นับจากนั้นภูผาและชาวบ้านหินผาก็ไม่ลืม ที่จะเล่าเรื่องตลก และหัวเราะกันอย่างสนุกสนานทุกครั้งที่มาที่แม่น้ำสัก เพราะพวกเขารู้ดีว่าความสุขและเสียงหัวเราะเป็นสมบัติล้ำค่าที่สามารถทำให้แม่น้ำมีชีวิตชีวา และปกป้องหมู่บ้าน จากคำสาปได้เสมอ